อ่าโอเคอายิ้มหนึ่งสอง
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
อร่อยไหมครับทุกคน เจ้าที่เท่าไหร่ ว้าว
หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเราจะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงทั้งลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมอ
รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมรักษาตัวเองด้วย
พวกมึงรู้ไหมหลังจากปัจฉิมนี้โอกาสที่เราจะได้อยู่ด้วยกันมันเหลือน้อยมากๆแล้ว เราจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มไม่ได้ฟังเสียงหัวเราะของกันแบบนี้อีก
ระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา เราทุกคนก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกันมาตั้งมากมาย ต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้วนะเพื่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นความสุขให้ผม และผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับ ครับนะครับ
ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็จะจบกันแล้ว ขอให้เจอเพื่อนดีๆครับ ก็ครับ
รักทุกคนเราไม่อยากจากแกไปเลย แต่เราก็อยากจบเหมือนกัน เราเคยบอกพี่แกว่าเรารักพวกแกนะเว้ยพอแล้วค่ะ
เรามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆว่ารักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณครูคุณครูทุกท่านที่คอยอบรมสั่งสอนพวกหนูมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือกูมาตลอด กูดีใจที่ได้มาเจอพวกมึง ถ้ากูทำให้พวกมึงผิดหวังเสียใจกูก็ขอโทษพวกมึงด้วย สุดท้ายกูอยากบอกกับพวกมึงว่า วันข้างหน้าขอให้พวกมึงประสบความสำเร็จ ไปให้ถึงฝัน เจอคนรอบข้างที่ดีมีแต่คนรัก แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ แล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ กูรักและคิดถึงพวกมึงนะเว้ย
เห็นเพื่อนทุกคนเศร้าโศก เอาจากบวกก็ได้นะ
ขอบคุณสำหรับสามปีที่ผ่านมามันเร็วเกินไป แต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนเสมอนะคะ อย่าลืมกันด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้
อยากให้เพื่อนๆเดินตามเส้นทางของชีวิตของตัวเอง มุ่งมั่นและตั้งใจ อยากให้เก็บพวกเราไว้ในความทรงจำ ชีวิตมัธยมต้นของพวกเรา มันสนุกและเป็นเวลาที่ดีมากๆ เพื่อนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และอยากบอกว่าเพื่อนๆคนไหนที่สอบเข้าโรงเรียนใหม่ ก็ขอให้เพื่อนๆสอบติดกันทุกคน แล้วขอให้เก็บช่วงเวลานี้ไว้ในความทรงจำ และมันเป็นความทรงจำที่แสนพิเศษมาก และอยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าขอให้โชคดี อยู่โรงเรียนใหม่ก็ดูแลตัวเองดีๆ และมีความสุขมากๆ
So just a few months we're gonna graduate. So I have something to tell you guys. I have a lot of fun when um at I school. I just come in like for two years, but I have a lot of fun. I got new experiences from you guys, and uh, to be honest, I really, really like to stay here more, but they don't have any class to go on. But I want you guys to know I love you guys a lot, a lot.
อืมผมอยู่ที่นี่ได้มาสองปีแล้วครับ ก็ปีแรกๆมันก็ไม่ค่อยสนิทกับใคร แต่พอปีหลังๆมามันก็สนุกมากครับ รักทุกคนครับ ก็ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมาจากทุกคน แล้วก็มีหลายๆสิ่งที่ผมชอบ อยากจะสื่อผมขอให้ทุกคนโชคดีตอนไปเรียนโรงเรียนอื่นนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะกลับมาเล่นกันอีก แล้วก็มา meeting กันอีกนะครับ
คุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทั้งตลอด สาม ปี ทั้งด่าทั้งตีผม แล้วผมก็ให้อภัยแล้วผมก็ตีคืนครับ ตอนนี้ครับ
ก็ตั้งแต่ได้รู้จักกับเพื่อนเพื่อนๆมานี่หนูรู้สึกว่าหนูชอบความ friendly ของเพื่อนๆมากที่สุด คืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไม่ไม่หนักใจที่จะคุยกันที่จะปรึกษากัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้จบจากนี้ไปแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วก็เจอเพื่อนดีๆ เจอคนดีๆ สังคมดีๆ แบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ขอบคุณ
ขอให้เรื่องราวของมอต้นเป็น story สำหรับในชีวิตเธอ
อยากบอกอ่าเพื่อนๆรุ่นปฏิหารนี้ทุกคนครับว่ารักทุกคนครับ และไปโรงเรียนใหม่ก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆครับไปแล้วครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน จะแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วนะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย <laughs> มีเรื่องราวจะบอกเพื่อนคนหนึ่งแอบชอบมาสามปีแล้วนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่กล้าบอกทีแต่จบวันนี้อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง เก็บเราไว้ในความทรงจำดีๆเขาจะร้องไห้ <laughs> อย่าลืมกันนะอุ๊ยเขาจะร้องจริงๆเอาไหมทำไมไปรอบนึงที่นึงค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ จบไปแล้วก็อย่าลืมเพื่อนเก่านะครับ ถึงจะมีเพื่อนใหม่แล้วก็คิดถึงเพื่อนเก่าบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
See you again next time. Goodbye.
หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหรกว่าเราจะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงทั้งลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ
ไม่อาจทำให้ใจ พวกเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
บาย